5, 4, 3, 2, 1.
พื้นที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงจำนวน 50 คน ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน การผลิตมะกรูดตัดใบเชิงการค้า ของนายกมลเสี่ยงฉิน และนายชัยนรงค์สุวรรณธรรมมี เกษตรกรผู้เชี่ยวชาญการผลิตมะกรูดตัดใบเชิงการค้ากว่า 2 ไร่ ที่ตำบลหนองงูเหลือม ซึ่งมีความพิเศษกว่าสวนแห่งอื่น เนื่องจากใช้วิธีการปลูกมะกรูดแบบระยะชิด จากงานวิจัยของศูนย์วิจัยและพัฒนาไม้ผลเขตร้อน ร่วมกับฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลอง คณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยนายกมลเซี่ยงฉินได้กล่าวว่า การเปิดสวนไร่หอมมะกรูดนี้ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ ให้รู้จักวิธีและเทคนิคการปลูกอย่างถูกวิธีค่ะ